เคยสงสัยไหมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไกลตัวเรามากๆ แบบคนละซีกโลกเลยเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับเงินในกระเป๋าเราที่นี่ได้ยังไง วันนี้แหละเราจะมาแกะรอยกันดูว่า การที่รัฐบาลสหรัฐปิดทำการชั่วคราวเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับการที่ราคาทองคำอยู่ๆก็ดิ่งฮวบลงมาได้ คือลองนึกภาพตามนะตื่นเช้ามาวันศุกร์ดีๆ หยิบมือถือมาเช็คราคาทอง แล้วก็ต้องตกใจ เพราะมูลค่าทองที่ถืออยู่ มันหายไป หกร้อย บาท แค่คืนเดียวเองนะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน บอกเลยว่าสะเทือนกันทั้งตลาด คำถามใหญ่เลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมราคาทองถึงร่วงได้หนักขนาดนี้ เอาละเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังเรื่องนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เกิดอะไรขึ้น เบาะแสแรกเลยนะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจภาพทั้งหมดได้เนี่ย ก็คือต้องรู้ก่อนว่า ทองคำไม่ได้ร่วงอยู่ตัวเดียว แต่มันเป็นเหมือนโดมิโนตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ในเกมที่มันใหญ่กว่าที่เราเห็นเยอะเลย คือมันเป็นการเทขายแบบระนาวเลยนักลงทุนเหมือนกับตื่นตกใจอะไรบางอย่าง แล้วก็พากันแห่เทขายทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นหุ้น คริปโตเคอเรนซีและแน่นอนทองคำก็ไม่รอด ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนชัดๆ เลยนะว่า มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติมากๆกำลังจะเกิดขึ้นในตลาด แล้วต้นตอของความกังวลที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหน ใครกันที่เป็นคนจุดชนวนความตื่นตระหนกครั้งนี้ขึ้นมา ถ้าเราไล่สายสืบไปเรื่อยๆนะหลักฐานทุกอย่างมันจะชี้ไปที่ผู้ต้องสงสัยรายใหญ่เพียงรายเดียวเลย นั่นก็คือธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดนั่นเอง ความกังวลหลักๆ เลยนะ มันเหมือนกับว่า เรากำลังจะได้รับข่าวดีมากๆ ที่รอคอยมานาน แต่แล้วจู่ๆก็มีคนมาบอกว่า เออข่าวดีนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะ ความรู้สึกมันก็จะ fail fail หน่อยใช่ไหมนั่นแหละคือความรู้สึกของนักลงทุนเลย พวกเขากำลังกลัวว่าเฟดจะเบี้ยวไม่ยอมลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ทีนี้ทำไมนักลงทุนถึงอยู่ๆก็คิดว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยล่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ มันมีจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆชิ้นหนึ่ง ที่จำเป็นต่อการตัดสินใจของเฟดแต่มันดันหายไปซะอย่างนั้นมันเป็น domino effect แบบนี้ พอรัฐบาลสหรัฐต้อง shutdown หรือปิดทำการชั่วคราวเนี่ย หน่วยงานที่จะต้องประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญ อย่างเช่น อัตราเงินเฟ้อ หรือตัวเลขการจ้างงาน ก็พลอยหยุดทำงานไปด้วย ผลก็คืออะไรก็คือเฟดไม่มีข้อมูลใหม่ ๆ ในมือเลย เหมือนต้องขับรถตอนกลางคืนแล้วไฟหน้ารถดับไปดื้อๆเลยตัดสินใจลำบากมาก แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นอีกก็คือ ต่อให้ข้อมูลยังอยู่นะเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนเขาก็เริ่มส่งสัญญาณลังเลอยู่แล้ว ว่าจะลดดอกเบี้ยดีไหมเพราะก็ยังกังวลเรื่องเงินเฟ้อกับตลาดแรงงานอยู่ ทีนี้พอยิ่งไม่มีข้อมูลใหม่ๆมายืนยันอีก โอ้โห ความไม่แน่นอนในตลาดนี่พุ่งพรวดเลย โอกาสลดดอกเบี้ยที่ลดลง และความไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกนะ มันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขที่เห็นกันจะๆเลย เราไปดูกันดีกว่าว่าความเชื่อมั่นของตลาดมันหายไปมากแค่ไหน ดูตัวเลขนี้ชัดเจนมาก จากข้อมูลของ ซี เอ็ม อี Group นะแค่สัปดาห์เดียวก่อนหน้านี้เนี่ย โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยยังสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือค่อนข้างแน่นอนแล้วล่ะ แต่พอมาถึงวันนี้ตัวเลขดิ่งลงมาเหลือแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง กลายเป็นไม่ถึงครึ่งต่อครึ่งแล้ว นี่คือการพังทลายของความเชื่อมั่นของจริงเลย แล้วเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดในอเมริกาเนี่ย มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาถึงตลาดทองคำในบ้านเราได้ยังไง มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยกัน ตลาดทองบ้านเราอารมณ์เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลย คือแค่วันพฤหัสวันเดียวนะ ราคาบวกขึ้นไปตั้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่พอเช้าวันศุกร์เท่านั้นละดิ่งลงมาทันที หกร้อย บาท เป็นความผันผวนที่รุนแรงมากจนเรียกได้ว่านักลงทุนนี่ตั้งตัวกันไม่ทันเลย แล้วที่มันซ้ำเติมสถานการณ์ในบ้านเราเข้าไปอีกก็คือ มันเหมือนโดนโจมตีสองทางพร้อมกันเลย หนึ่ง คือราคาทองในตลาดโลกมันร่วงอยู่แล้ว สอง คือค่าเงินบาทของเราดันมาแข็งค่าขึ้นพอดีที่ สามสิบสองจุดสามสี่ บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งพอเงินบาทแข็งเนี่ย มันก็จะยิ่งกดดันให้ราคาทองในประเทศถูกลงไปอีก เรียกว่าโดนสองเด้งเต็มๆเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละคือที่มาที่ไปของราคาที่เราเห็นกันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ราคาทองคำแท่ง ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากโดมิโนทุกตัวที่ล้มลงมานั่นเอง เหตุการณ์นี้มันเป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากเลยนะว่าโลกเราทุกวันนี้มันเชื่อมโยงกันหมดจริง ๆ การชัตดาวน์ของรัฐบาลที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งสามารถสร้างความไม่แน่นอนที่ส่งผลกระทบมาถึงราคาทองในประเทศไทยได้โดยตรง มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยว่าโลกการเงินของเราเนี่ยมันทั้งเชื่อมโยงกันแล้วก็เปราะบางกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะว่า ในวันที่ตลาดโลกมันผันผวนแบบนี้ แล้วปัจจัยที่เราต้องจับตามองต่อไปคืออะไร เราจะเตรียมตัวรับมือกับพายุลูกต่อไปที่อาจจะก่อตัวขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อ เราจะมาเจาะลึกรายงานล่าสุดของซิตี้กัน มาดูกันว่าคำทำนายที่ฮือฮาสุดๆ เนี่ย มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของนักลงทุน หรือว่าเป็นแค่การสร้างกระแสกันแน่ เรามาเริ่มกันที่พาดหัวข่าวที่เรียกได้ว่าสะเทือนวงการที่ทุกคนกำลังพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้เลย นี่แหละทุกคนต้องหันมามอง หกพัน ดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด คำทำนายนี้บอกเลยว่าส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วตลาดการเงินจริง ๆ พอเห็นตัวเลขที่มันดูน่าทึ่งขนาดนี้ คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ในการวิเคราะห์นี้เราจะมองให้ลึกกว่าแค่พาดหัวข่าวที่ดูหวือหวานะ คือหัวใจของทฤษฎีนี้จริง ๆ มันเรียบง่ายมากเลย ลองนึกตามนะว่า ถ้าคนรวยทั่วโลกเนี่ยแค่ขยับเงินลงทุนแค่ส่วนเล็กๆ ของพอร์ต มาที่ทองคำมันจะเหมือนกับเราเทน้ำตกขนาดใหญ่ ลงไปในถังน้ำใบเล็กๆ ซึ่งตลาดทองคำในปัจจุบันเนี่ยมันเล็กเกินไปที่จะรองรับเงินทุนมหาศาลขนาดนั้นได้ ผลก็คือมันจะดันราคาให้พุ่งสูงขึ้นแบบมหาศาลเลยทีเดียว และนี่คือตัวเลขที่โห ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก สิบแปด ปี ลองคิดดูนะว่าถ้าครัวเรือนทั่วโลกเพิ่มการถือครองทองคำแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ มันจะเท่ากับความต้องการซื้อทองคำที่ผลิตได้จากเหมืองทั่วโลกทั้งหมดรวมกันถึง สิบแปด ปีเลย นี่คือภาพที่มันชัดเจนมากว่า ภาวะที่supply มันอาจจะขาดแคลนเนี่ยแหละที่เป็นรากฐานของคำทำนาย หกพัน ดอลลาร์ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะว่าในรายงานฉบับเดียวกันนี้แหละ มันมีอีกด้านหนึ่งที่เราต้องพิจารณา ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยล่ะ ตารางนี้นะคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย คือถึงแม้ว่ากรณีตลาดกระทิงที่ราคาจะไปถึง หกพัน ดอลลาร์เนี่ย มันจะมีความน่าจะเป็นอยู่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด คือให้โอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย กลับเป็นกรณีพื้นฐาน ซึ่งราคาเป้าหมายดันอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือว่าสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด กลับกลายเป็นการปรับตัวลง ไม่ใช่การพุ่งขึ้น นี่คือตรรกะเบื้องหลังของสองสถานการณ์ที่สำคัญที่สุดนะคือในฝั่งตลาดกระทิงเนี่ย ปัจจัยขับเคลื่อนมันมาจากการย้ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ ในขณะที่กรณีพื้นฐานหรือ base case เนี่ย มันขับเคลื่อนโดยเศรษฐกิจแบบ Goldilocks ของสหรัฐ คำว่า Goldilocks ก็คือสภาวะที่เศรษฐกิจมันเติบโตแบบกำลังดี ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป ซึ่งพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ นักลงทุนก็จะกล้าเสี่ยงมากขึ้น แล้วก็จะลดความสนใจในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำลงนั่นเองค่ะ แล้วณปัจจุบันล่ะ ตอนนี้ใครกันแน่ที่กำลังไล่ซื้อทองคำอยู่ แล้วอะไรคือพลังที่ขับเคลื่อนราคาในตอนนี้ เรามาหาคำตอบกัน นี่เป็นคำถามหลายคนต้องสงสัยแน่ ๆ ก็คือ ถ้าแนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุด คือราคาจะลดลง อ้าว แล้วทำไมราคาทองคำในปัจจุบันมันถึงยังพุ่งสูงขึ้นอยู่ล่ะ และนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยแผนภูมินี้เน้นย้ำเลยว่า นักลงทุนในสหรัฐต่างหากที่เป็นพลังขับเคลื่อนหลักที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นของราคาทองคำในรอบนี้ ไม่ใช่ธนาคารกลางอย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจกันนะ โดยมีสัดส่วนสูงถึง หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วทำไมพวกเขาถึงซื้อล่ะ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือเพื่อป้องกันความเสี่ยงทั้งความเสี่ยงจากเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวเพราะดอกเบี้ยที่สูงของสหรัฐ แล้วก็ความไม่แน่นอนจากนโยบายด้านภาษีต่างๆ ด้วย มีอีกคำศัพท์สำคัญคำหนึ่งที่ต้องรู้จักกันไว้ก็คือคำว่า ภาวะขาดแคลน หรือ shortfall พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยมีคนอยากซื้อทองคำมากกว่าทองคำที่ขุดขึ้นมาใหม่ บวกกับที่นำมารีไซเคิลรวมกันซะอีก ซึ่งภาวะแบบนี้นี่แหละ ที่มันคอยพยุงราคาเอาไว้ไม่ให้ร่วงลงไป เอาละตอนนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งบ้าง เป็นข้อโต้แย้งที่สำคัญมาก ๆ ที่มาจากรายงานฉบับเดียวกันนี่แหละนั่นก็คือความเสี่ยงที่ว่า หรือจริง ๆ แล้วทองคำอาจจะแพงเกินไปแล้วในตอนนี้ คำพูดนี้มาจากแหล่งเดียวกับที่คาดการณ์ว่าทองจะไป หกพัน ดอลลาร์เลยนะ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้คำเตือนนี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก มันแสดงให้เห็นว่าขนาดคนที่มองเห็นโอกาสที่ราคาจะพุ่งไปได้ไกลๆเนี่ย ก็ยังยอมรับเลยว่ามูลค่าณปัจจุบันมันอยู่ในระดับที่สูงมากแล้วจริง ๆ และนี่คือสี่สัญญาณเตือนที่ชี้ว่าทองคำอาจจะแพงมากแล้วจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นกำไรของบริษัทเหมืองที่สูงสุดในรอบเกือบ ห้าสิบ ปี สัดส่วนการถือทองของครัวเรือนที่ทำสถิติสูงสุดใหม่ การใช้จ่ายเพื่อซื้อทองคำเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ก็สูงสุดในรอบ ห้าสิบห้า ปี หรือแม้แต่ธนาคารกลางทั่วโลกเองก็ถือทองคำในสัดส่วนที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เลย ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาสรุปภาพรวมของความเป็นไปได้ทั้ง สาม ทางเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพที่มันสมดุลและครบถ้วนที่สุดเอาละอนาคตแรก คือการพุ่งทะยานอย่างรุนแรง หรือ Bull Case ซึ่งมีปัจจัยขับเคลื่อนหลักมาจากการโยกย้ายความมั่งคั่งจำนวนมหาศาล เข้ามาในตลาดทองคำที่ของมีไม่พอขายนั่นเอง อนาคตที่ สอง ซึ่งเป็นไปได้มากที่สุดนะคือการค่อยๆ ถอยกลับ โดยมีปัจจัยมาจากเศรษฐกิจ Goldilocks ของสหรัฐที่กลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งทำให้เงินทุนไหลกลับไปหาสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนเดิม และสุดท้ายอนาคตที่ สาม คือสถานการณ์ตลาดหมี ซึ่งมีความเป็นไปได้น้อยที่สุด กรณีนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความกังวลต่างๆ ทั่วโลกมันคลี่คลายลงไปอย่างมาก จนทำให้ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยมันลดฮวบลงไป มาถึงตรงนี้คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ก็คือ แล้วอนาคตของทองคำเป็นอย่างไรกันแน่ จะเป็นการพุ่งทะยานครั้งใหญ่ที่ขับเคลื่อนโดยความมั่งคั่ง หรือว่าจะเป็นการถอยกลับอย่างช้าๆ เมื่อเศรษฐกิจกลับเข้าสู่ภาวะปกติ รายงานฉบับนี้ได้ให้มุมมองที่ครบถ้วนกับเราแล้วนะ แต่คำตอบสุดท้ายนั้น ก็มีแต่เพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้